สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาชวนเพื่อนทำ ผัดคะน้าเม็กซิโกใส่กุ้งค่ะ คะน้าเม็กซิโกนะคะ เป็นผักที่ปลูกง่ายดูแลรักษาไม่ยากค่ะ ปลูกทีได้กินนานหลายปีเลยล่ะค่ะ อร่อยแถมมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีประโยชน์กว่าผักใบเขียวทั่วๆไปหลายเท่าเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของต้นผักคะน้าเม็กซิโกก็จะเป็นต้นประมาณนี้นะคะ คือยิ่งเด็ดเขายิ่งแตกยอดออกมางามมากๆเลยค่ะ ยอดใหญ่อวบมากๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะตัด ค่ะ เราจะกินส่วนของยอดและใบ ใบหนึ่งใบสองเท่านั้นนะคะ ใบอ่อนๆเท่านั้นค่ะ ถ้าใบแก่เขาจะเหนียวค่ะ ก็ตัดเอาแต่ยอดนะคะ ตัดมาเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าเราตัดใบออก พอตัดออกก็จะเหลืออยู่นิดเดียวค่ะ เรากินแต่ส่วนยอดนะคะ เก็บมาเยอะๆเลยค่ะ นี่จะผัดได้หนึ่งจานเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดใบของเขาออกค่ะ ใบกับก้านออกค่ะ ให้เหลือแต่ส่วนยอดแล้วก้านที่เป็นยอดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกออกนะคะ จิ๊บใช้มีดสองคมปอกออกเลยค่ะ เปลือกตัวนี้เขาจะเหนียวนะคะ ต้องเอาออกให้หมดค่ะ ถ้าเหลืออยู่เวลาทานแล้วเวลาเหนียวแล้วทานแล้วแบบจะไม่อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ให้เหลือประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่ใช้มีดสองคมก็ใช้มีดธรรมดานะคะ ลอกออกค่ะ ลอกเปลือกของเขาออกค่ะ นะคะ ค่อยๆลอกออกนะคะ ก็ลอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ ค่ะ ทำไปให้หมดนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ เต็มโต๊ะไปหมดค่ะ เหลือแค่นี้เอง ทีนี้เราก็จะมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หั่นประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งค่ะ หั่นนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแยกส่วนของก้านและส่วนของใบออกจากกันนะคะ เพื่อเวลาผัดเราจะผัดส่วนของก้านก่อนค่ะ เพราะก้านเขาจะสุกยากกว่านะคะ ค่ะ ก็หั่นไปจนหมดเลยค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกระเทียมค่ะ จิ๊บใช้กระเทียมจีนนะคะ ห้ากลีบค่ะ ซอยแล้วก็สับให้ละเอียดเลยค่ะ พริกค่ะ จิ๊บใส่ ห้า เม็ดนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะค่ะ เพื่อนๆสามารถตำพริกกับกระเทียมใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ ทีนี้ก็มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมียอดผักคะน้าเม็กซิโก พริก กระเทียม และกุ้งแกะเปลือกค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลย ใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วใส่กระเทียม ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ ทีนี้ใส่ส่วนของก้านคะน้าเม็กซิโกลงไปนะคะ ผัดให้เกือบสุกเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ใส่พริกลงไปค่ะ ผัดเรื่อยๆนะคะ คะน้าเม็กซิโกนะคะ เขาจะมีสารไซยาไนด์นะคะ ต้องทานสุกเท่านั้นทานดิบไม่ได้ค่ะ เวลารับประทานต้องนำมาผัดให้สุก ใช้เวลานานผัดให้สุกอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป หนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อน ผัดให้เข้ากันแล้วใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดเขานิดนึงค่ะ ไม่ต้องให้สุกนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนของใบคะน้าเม็กซิโกลงไปเลยค่ะ เติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ เติมทีละนิดค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยร้อนๆ นี่ค่ะ ทำง่ายมากๆเลย วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างด้วยนะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์ปลูกง่ายดูแลรักษาไม่ยาก แล้วก็เก็บทานได้ทั้งปีด้วยนะคะ รสชาติส่วนใบก็จะเหมือนผักโขมค่ะ และส่วนของก้านก็จะเหมือนก้านต้นคะน้าเนี่ยค่ะ จะกรอบๆกรุบๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราสามารถผัดกับหมูไก่กุ้งได้เลยนะคะ หรือผัดคะน้าเม็กซิโกน้ำมันหอยเฉยๆก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ